เป็นละครที่มีกระแสดีมากนะครับสำหรับละครเรื่องบางกอกคณิกา ซึ่งตอนล่าสุดนี่กำลังเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งทาง account อินสตาแกรมของ Up to You ได้ออกมาโพสต์ซีนของเทียนหยดที่พยายามทำร้ายตัวเอง จนถูกขึงไว้บนเตียง หลังทราบว่าท้องกับขุนณรงค์งานนี้ด้านมนุษย์ป้ารายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าละครอุบาทว์ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาถกสนันเช่นก็ไม่ได้มีใครขอให้มาดูชีวิตจริงนี่ค่ะป้า ก็ยังอุตส่าห์เปิดคลิปเข้ามาคอมเมนต์นะ ป้าป้าดูละครเรื่องนี้ ป้าลองย้อนกลับไปคิดสิว่าทำไมคนเราเกิดมามีชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนเกิดมาโชคดีได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง มีอิสระ บางคนต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำไร้อิสระ อยากออกมาก็ไม่ได้ เพราะมีโซ่ล็อกไว้ ละครเรื่องนี้มีข้อคิดมากมาย ถ้าดูอย่างฉลาด ดูแบบเป็นผู้ใหญ่มีสมองแล้วก็กรุณากลับไปดูผลงานด้วยนะ ว่ามีแต่คนชื่นชม ว่าแสดงดี ป้าต้องใช้สมองนะป้า อย่าใช้แต่ปาก